เราไปดูตำรวจกับอีกหลากหลายภาคส่วน ช่วยเหลือชาวบ้านที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ หลังจากที่ถูกน้ำท่วมค่ะ โดยมีการแจกถุงยางชีพแล้วก็ยารักษาโรคให้ค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศที่ไปลงพื้นที่กันนะคะ โดยตำรวจทางหลวง ตำรวจน้ำ และภาคเอกชน ร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุก 31 อาสาสมัครและคณะครู เดินทางลงพื้นที่บ้านสุขศรีงาม และบ้านโคกสำราญ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ภายหลังเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ มีปริมาณน้ำฝนวัดได้ 100 กว่ามิลลิเมตร ส่งผลให้เกิดน้ำป่าทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนในหลายพื้นที่ โดยมวลน้ำส่วนหนึ่งได้ไหลลงเขื่อนลำพระเพลิง ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมเป็นรอบที่ 3 ของหมู่บ้าน สร้างความเดือดร้อนเป็นวงกว้างให้กับประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบค่ะ ภายหลังตำรวจทางหลวงร่วมกับตำรวจน้ำและกู้ภัยฮุก 31 มีการประสานงานกับทางมูลนิธิโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนำยารักษาโรคเข้าช่วยเหลือประชาชนที่น้ำท่วมขังบ้านนานนับเดือน พร้อมกันนี้ยังมีการนำถุงยางชีพ ทั้งจากภาครัฐและเอกชนเข้าช่วยเหลืออีกด้วยค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ได้กล่าวขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกัน ถึงแม้น้ำท่วม 3 รอบแล้ว แต่น้ำใจคนไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างไม่ขาดสายค่ะ